ขับที่ต่อยมา7-8ไฟแล้วครับโอ้โห บาสมอซอเลยครับพี่มา
โอ้ย บาสขอเน้นๆ
โอ้โหเสียงนี่ก็จะเป็นโอโซลาว
โอ้ย
เอาดิพี่มาเอาโอ้ย ขวารัวๆขวาผ่านตลอดไหม โอ้ย
ก็ดี
โอ้ย
ลำหน้ากว่านี้นะเรื่องเสียงเฮหน่อย
เอาใจ โอ้ยโอ้ย ฝากไว้ก่อนจบฝากไว้ก่อนจบ จบ ไป
ยิน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับระยองสังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวเลย
มาไฟขับครับ
มาบ่อย ครับผมครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
จำได้
จำไม่ได้แล้วนะอ่ะพูดหน่อยหายไปนานเหมือนกัน
ก็ หายไปปีนึงครับวันนี้ก็กลับมาเต็มที่ครับ
ครับขอสรุปกับไฟท์คลับไทยแลนด์ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
บ้านมอซอครับ
บาสมาจากไหน
ชุดไอ้บอวินครับ
บ่อวินคนที่นี่อยู่ละ ครั้งแรก
ครั้งที่สอง
ออกครั้งที่สองครับครั้งที่สองมีอะไรอยากพูด present หน่อย
ก็
เขินเขินอ่ะขอสนุกกับไฟท์คลับไทยแลนด์นะครับ
ครับผม
เข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของไฟท์คลับไทยแลนด์ใส่ฟันยางครับ โอเคใต้โน้มหน่อย
เอาแล้
ไปถอยสุดเลยนะ
ว
คุณบาสมอซอนี่เป็นคนกางเกงแดงนะฮะ
เอาสุดเลยสุดเลย
เสื้อดำเนี่ยพี่มาดไปขับ
อาชีพ พี่มาวิศวกรนะครับคนนี้
พร้อม พร้อม
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อย
ไฟ
ต้องมาดูว่าวิศวกรจะต่อเสาเข็มได้หรือเปล่า
บ้านไฟขับที่ต่อยมา 7-8 ไฟแล้วนะครับโอ้โห
โอ้ยบาสมอซอ
เปิดด้วยของหนักครับทักทายด้วยของหนัก ยังไงดีครับพี่มาด
โอ้ย บาสมอบอกขอเน้นๆ
โอ้โหเสียงนี่ก็สเตอริโอโซลาว
โอ้ย
เอาดิพี่มาดเอา ขวารัวๆขวาผ่านตลอดไหมโอ้ย 4DX อีกแล้วครับทีมงาน
ร้อน
น้ำกระจายแล้วผม
เจ็บไหมเจ็บไหมพี่กี้ได้นะ โอเคพร้อมพร้อม
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยแล้วขอบคุณครับ
ไฟ
โดนหนักๆขวาผ่านตลอดไป4 ดอกติดแล้วจะเอาคืนได้ไหม
ผมว่าบาสมอลตอนนี้ประมาทไม่ได้อาวุธดูแล้วหนักนะ
อุ้ย
แล้วจังหวะเขาดีด้วยคนนี้
เหมือนเอารถ6 ล้อมาชนกันเหมือนกันนะ อุ้ย อุ้ย
แบ็ค
โคตรตึงเลยจาน
พี่มานี่
พร้อมพร้อมไฟ
ชกยาวนะสูงนะ
มีเท่าไหร่ใส่ไปพี่มีเท่าไหร่ใส่ไป
อยากได้ต้องลงทุนนะ
ขอเข้มเข้มขอเข้มเข้ม ตีไหมตี โอ้ย
แยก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 
เดี๋ยวจะตีหนึ่งทีแล้วก็หักเหลี่ยมมวยไทยลงไปนะฮะ
เซฟดิ พร้อมพร้อม
โอ้โห
ไป
มาซัดกันต่อเวลายังเดินไปลุย ขอเข้มๆให้พี่น้องระยองหน่อย
มาดิ มาดิมาดิ
ขอเข้มๆให้พี่น้องระยองชมหน่อย ตีตี โอ้ย
เบรก
ติดเซฟแมนต้องเอาออกมาจากมุมนะฮะ
ไป
เวลายังเหลือเวลายังเหลือ
เอาอาวุธไปอาวุธ
มีอะไรใส่ไปลูกพี่
โอ้ย สวย
ไม่ล็อกไม่ล็อกโอเค
ขอเข้มๆให้พี่น้องระยองหน่อยขอเข้มๆหน่อย
ไป
ตีตี ตี
ไม่ได้ไม่ได้
แม่กองเชียร์ตอนนี้ลุ้นตัวเก่งกันหมดแล้ว
แยก
คุณมานี่จะไม่ได้เล่นวงในต่อย1-2ปุ๊บขวาเลย
อาวุธอาวุธไฟ
เอาแล้ว หนักๆครับหนักๆ หนักๆหนักๆ
เหลือเวลา1 นาที
หนึ่งนาที
ตี ตี โอ้ยตบมือ โอ้ยเหลี่ยมดี
ไฟ
อาวุธอาจจะต้องออกกันมากกว่านี้นะฮะเรียกเสียงเฮหน่อย
เข้าชายขวาขวายังผ่านตลอด ตีไหมตีไหม
ลองมือด้วยนะลองมือ
เวลายังเดินนะเวลายังเดินลุยลุยลุย
ลุย
ตีไหม ตี
แย่
ตี
โอ้แยกแยกแยกอาวุธดีกว่าอาวุธ
ใครมาดูมวยมันๆขอเสียหน่อยเลยนะ
ไป
เหลือ30 วิสุดท้าย
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว 30 วิสุดท้ายเลย
เร็ว
เอาเอา
หมัดเลยหมัดเลยหมัดเลย
เอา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 เลยเดินเลยเดินเลย
ใส่เลยใส่เลย30
มา
วิสุดท้าย
ไปเอา
โอ้ยเข้ามาเลยเอาเว้ยตีตี เอา
ไป
แล้ว
นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณทั้งสองคนเหลือเวลา10
เร็วเวลา
วิสุดท้าย
เดินเลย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 
โอ้ยโอ้ย ฝากไว้ก่อนจบฝากไว้ก่อนจบฝากไว้ก่อนจบ
ไปไป
เย้
หมดแล้ว
เรียกว่าก่อนจบขอหมัดหนึ่งเต็มๆ
มันได้เข้มๆไป30 วิสุดท้ายนะคู่นี้
เดี๋ยวขอปัญญาหน่อยขอปัญญา ขอปัญญาหน่อยโอเคกล้องอยู่ทางนู้นมีอะไร ฝากหน่อย ครับฝากดูแลกันด้วยนะครับ ครับ
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงคนเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบฟัง